ดูการขึ้นของสกอร์นี่มาอะไรกัน ขึ้นเหมือนอย่างกับโปรเลย <laughs> ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ แล้วก็กลับมาเกม Subway อีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนวิ่งสกอร์ให้ได้ สองพัน ล้านยังไง ไม่ถึง สิบ นาทีนะครับผมนะ ก็เหมือนโปรแหละเออแต่ไม่ใช่โปรนะครับผมนะ สาเหตุที่ผมไม่โหลดโปรนั้นก็เพราะกลัวติดไวรัสมันนั่นเอง ก็คลิปนี้อาจจะสอนไม่ละเอียดมากนะครับ เดี๋ยวอาจจะไปเจาะจงแบบคลิปหน้าแบบสอนละเอียดแทนนะครับผมนะ ถ้าอยากให้สอนละเอียดก็กดไลค์ไปเลย กดติดตามไว้ด้วย ซึ่งเราก็ต้องมาลองกับตัวเกมก่อนเลยนะครับ ก็ดูการวิ่งของผมเนี่ย สกอร์ขึ้นน้อยมากๆเลยนะครับ แบบขึ้นทีละสี่สิบต่อเก้าเองนะครับ มันก็แบบไม่ได้เยอะเหมือนแบบตอนเริ่มคลิปใช่ไหมครับผมนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ขั้นตอนแรกครับ เราก็ต้องมาแก้เจ้าตัวสกอร์วิ่งนะครับผมนะ ผมจะใส่ไปสักสามล้านแล้วกันเออ <laughs> แบบวิ่งแบบต่อวิได้แบบสามล้านแบบโคตรเยอะเลยนะครับผมนะ ดูสกอร์การวิ่งนะครับ วิ่งทีละสามล้านจะบ้าตาย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูในเกมกัน โอ้โห ดูการคูณสกอร์ของมันนี่สิ <laughs> ไม่ต้องแบบเสียเวลาดันเป็นชั่วโมงแล้วครับผม <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนแบบเจาะจงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็บ๊ายบาย